วัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง King Name Oppa สายหื่นนะครับ โอ้โห วันนี้ผมเราจะมาเล่นฟรีไฟกันนะครับ จะเลย เหมือน จาก skin ปืนผมแล้วมันก็ ไม่ธรรมดานะครับโอ้ย อันนี้ เล่นในโทรศัพท์นะครับ ช่วงนี้คอมผมเสียนะครับ คอมผม มัน ยากทางนะครับ ที่จริงผมต้องตัดต่อในคอมนะครับผมไม่เล่นเกมในคอม คอมผมประมาณ130,000นะครับโคตรแพง ผมก็ มีคอมกระปุกกระปุกกระโหลกกะลานะครับ ผมก็มีเครื่อง i5 นะครับ i5 i3 ครับ นี่ดู ที่ดูเพื่อนแต่แต่งตัวโอ้โหแต่งตัวกระปุกกระโหลกกะลานะมากเลยครับเพื่อนๆ เล่นแล้วครับ ไอ้น้อง เอาอยู่ไหนอะ เอาหนึ่งหนึ่งคน หัวครับหัวเย็ด ข้างๆครับข้างหลังครับข้างหลัง ผมเข้าบ้านก่อนครับผมตาย ผมเข้าบ้านก่อนครับผมตายเพราะว่าผมก็อายเขานะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์ดังๆอย่างนี้ผมก็อายเขาเป็นเหมือนกันนะครับ อ๋อโปครับโปโปโปโห โปนะครับโอ้เมื่อกี้โป เฮ้ยโปครับโปโปโป เฮ้ยหายตัวได้ครับ เขาหายตัวได้นะครับเมื่อกี้อุ้ยสุดยอดเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะหายตัวได้ พี่ก็ไม่มี skin ปืนอะไร ผมขอโทษนะครับ skin ปืนของผมก็ ผมไม่มีเติมอะครับเพราะว่าผมเพิ่งทำ YouTube อะ อันนี้คือรหัสใหม่ผมนะครับรหัสเก่าผมก็ skin ปืนก็เกือบทุก skin เลยนะครับถาวรมาประมาณ300รหัสแล้วนะครับ ถาวรเยอะมากนะครับ เฮ้ยโปรโปรครับโปรโปรครับโอ้ยพี่โปรครับผมเจอโปรครับ พูดจริงครับผมเจอโปรครับ ผมเจอโปรนะครับ ผมตั้งใจเล่นให้น้องทุกคนนะ มันแล้ว ดูจำหน้าไอ้ละอันนั้นข้างหลังครับข้างหลัง โอ้ โอ้ มึนหัว โอ้ อารมณ์รู้สึกเสียมากเลยครับ ลูกไม่มีไฟในร่างกายในการจะทำคลิปต่อให้ทุกคนดูนะครับ เย้ชนะโอ้ what the fuck อะ นี่ก็ไม่ได้โหดนะครับ นี่ก็มีความมีฝีมือในการเล่นฟรีไฟกันพอสมควรเลยนะครับ skin ปืน ชุดใหม่อันที่มันชุดสวยนะครับผมก็ไม่มีเงินปืนครับเพราะว่ามันแพงเกินไป ผมต้อง ขอคุณแม่ แม่ผมให้ส่งมา5 บาท ผมก็จะ ครับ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  นานาคนโอ้โห ฉลาดนะครับมันเล่นเป็นนะครับนั่นเล่นเป็นนะครับพอเล่นเป็นนะ เล่นเป็นแต่ก็ไม่ได้เก่ง ผมจะชาร์จนะครับ ถ้าผมชนะไม่ได้ผมจะไปเติมซื้อ ซอง ของทุกคน ผมซื้อหรอครับ โอ้ยเนี่ย มันในเน็ตก็เกินนะครับพี่ก็อ่อนให้มันนะครับมึงน้อง โทรศัพท์พี่ก็มี 4 เครื่องเลย
กินแล้ว ไว้ไว้ไว้กินมา
คุณย่าครับผมกำลังเล่นผมกำลังทำช่องยูทูบอยู่นะครับตอนนี้
นี่มีเล่น
ไม่มีนะ
อ่า นี่แหละเขามีแล้ว อันเดียวกัน
ไปก็ได้ไม่ไกลข้างนอก
ลอง
นั่งกินดีๆผมมานั่งนี่มันกินดี
ครับ
ไปตัดหญ้าไปเกี่ยวหญ้ากระแลนน้ำงัวมา ไหลมาสองศพ ไปนั่งเจียวหยาไปเลย เอ้ามึงมาเดี๋ยวไหนกู คือไงเนี่ย ไปอีก
มันจะเขียนทั้งหมด
ทำไมมันอยากกินหยามันอยากไปคนมันติดคน ของเนมคือเนมคือบอกกินเนม
นี่ครับ
นี่มันอัดคลิปอยู่นี่มันอัดคลิปอยู่
ถูกจังเลยฟู
ไม่มั่ว
ก็คิดแรกของผม
โซ่โซ่
ดีที่สุดแล้วเนี่ย
นะครับ
ผมก็คิดคนเดียว
เล่นแรงอันนี้ สี่เล่นแรงอันนี้
แรงกากก็อย่างเงี้ย ยิงง่าย
มันไม่กาก ดูครับ
เออแรงกาก
ฮีโรอีนะครับดูครับแรงฮีโรอีที่มันเป็นสีทองมันคือ การอัปเดตใหม่พวกน้องๆสายตาไม่ดีแน่นอนครับ ขอจบกัน